สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง เงินถึงล้านนะ แก้ไขอย่างไรดีนะ เงินถึงเงินในบัญชีนะครับ เรามีไม่ถึงล้านนะ แต่ว่ายอดโอนถึงล้าน ทำอย่างไรดีนะครับ วันนี้เรามาพูดกันเลยนะ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาแก้ไขปัญหา สำหรับหลายๆคนกลุ่มนี้ นะ ซึ่งอันนี้ก็คือ ต้องปิดบัญชีหรือเปล่านะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมีข้อคิดกันเลยว่า ข้อคิดแต่ละหัวข้อด้อย ต้องปิดบัญชีไหมหรือว่าใช้ต่อเลย นะ อันนี้ก็คือ ข้อยกเว้นนะครับ หนึ่งก็คือการโอนเงินไม่ให้เกิน2 ล้านนะครับโอนเงินไม่ให้เกิน2 ล้าน นะโอเคไหม หรือว่า เงินต้องไม่เกิน1.5 ล้าน นะโอนเงินไม่ต้องยอดเกิน1.5 ล้าน นะครับเรามีแค่ประมาณ100,000ก็พอนะครับ100,000หรือ 10,000ก็พอ นะเพราะว่าของเขาน้อยกว่าเพื่อน ถ้าเรามีสูงสุดอยู่ที่1,000,000หรือ1,013,000นั่นก็คือบัญชีของเราอาจจะโดน ภาษีเล่นงานก็ได้นะ ก็คืออย่างนี้เลยนะ อันนี้ก็คือมีโพสต์ Facebook มาว่า บัญชีของเราอาจจะโดนตรวจสอบว่า เขาเรียกว่าโดนอะไรนะ2 ล้านขึ้นไปอ่ะนะครับที่เรา จะโดนตรวจสอบภาษีอ่ะนะครับ ก็คือว่า โดนตรวจสอบภาษีขึ้นไปไง แล้วทีนี้ โดนตรวจสอบภาษีขึ้นไปนะ อันนี้เขาต้องเรียกเราไปคุยนะครับเพื่อให้ เราชัดเจนว่าโอนเงินไปให้คนนี้หรือโอนเงินเข้าบัญชีตัวเอง หรือโอนเงินให้บุคคลพ่อแม่ขึ้นไป นะที่ใช้นามสกุลเดียวกัน หรือ นามสกุลไม่เหมือนกัน พ่อแม่นามสกุลไม่เหมือนกันหรือเพื่อนนามสกุลไม่เหมือนกัน นั่นเองนะครับก็ตามนี้กันเลย นะแต่มีวิธีแก้ไขอย่างไรนะครับเมื่อเงินถึงล้าน หรือไม่ถึงล้าน นะถ้าเงินไม่ถึงล้านก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่าอย่าโอนให้ถึงล้าน นะซึ่งผมเนี่ย จะโอนเงินถึงล้านแล้วนะครับท่านผู้ชม ผมยังไม่โอนเงินถึงล้านนะแต่ว่ามันจะมีอยู่ที่ประมาณ 200,000 หรือ 300,000 นี่แหละนะโอเคไหม ก็ตามนี้เลยนะ ก็ยอดมันจะอยู่ที่ 200,000 หรือ 300,000 นั่นแหละนะครับท่านผู้ชม 200,000 230,000 นะท่านผู้ชมก็ตามนี้เลย นะโอเคไหม ก็คือธนาคารเนี่ยเขาโทรมาหา ว่าคุณมียอดเท่านี้เท่านี้แล้วทีนี้ เขาจะให้โอกาสอีกวันนึงว่า ว่าห้ามโอนบ่อย นะให้เว้นไปประมาณ ช่วงหนึ่งนะครับเพื่อให้เรา ทำการ เว้นระยะการโอนเงินนะไม่ให้โอนบ่อยนะครับท่านผู้ชมก็จะตามนี้กันเลยนะครับ โอเคไหม ก็คือในการโอนเงินนะท่านผู้ชม ก็คือว่า ไม่ให้โอนเงินบ่อยนะ หรือไม่ให้เด็กไปกดซีซัวนะวิธีการตั้งค่าวงเงินเนี่ยเราสามารถตั้งค่าวงเงินได้ทุกแอปธนาคารเลย นะไม่ว่าจะเป็นแอปธนาคารอะไรก็ตามนะอย่างเช่น ตัวผมเนี่ยใช้แอปธนาคารกสิกรกับธนาคารทหารไทย ก็คือ TTB นั่นเองนะครับธนาคารทหารไทยนาชาติก็คือ TTB นะตามนี้กันเลยนะครับ โอเคปะ ก็ตามนี้กันเลยนะครับ ซึ่งเวลาเราโอนเนี่ยนะให้เราตั้งค่าแค่ประมาณ 1,000 พอ นะ กสิกรตั้งค่าไว้แค่ 1,000 TTB ตั้งค่าไว้แค่ 1,000 พอ นะเผื่อเด็กมาโอนเล่นนะครับหรือผมเนี่ยอาจจะมาโอนเล่นก็ได้นะครับตั้งค่าไว้แค่1,000 เดียวพอ นะท่านผู้ชมก็ตามนี้กันเลยนะครับโอเคนะครับก็มาพูดไว้เพียงเท่านี้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ